เฮ้ยดวงตาซาลอน มันมีรถ
เฮ้ยอะไรอะไร
ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
อย่ากรีดดิ
ก็มันตกใจจะให้ทำยังไงเรา
กรีดมันก็กัดสิ
เออ
เราต้องแบบตกใจในใจอ่ะเข้าใจไหม
พี่ทำให้ดูหน่อยดิ
ก็ทำแต่ละ
เนี่ยอันนี้พี่ตกใจอยู่
อุ้ย อุ้ย ไอโลกไอโลก
เรียบร้อย เนี่ยแหละพละกำลังกันเหลือล้น
มันต้อง13มาก11อ่ะ
แล้ว เราบอกให้ลุงจอนบิดนะ ไม่ดวงตาซาลอน เฮ้ย กูโดนพลาดเอ็ม
ตายแล้ว
นี่ไงล่ะตายแล้ว
เอา
เนี่ยชอบดึงขวางไง ไอ้นี่โดนผีสิง ไอ้หมีโดนผีสิง ไอ้หมีโดนแล้วไอ้หมีโดนแล้ว เนี่ยแหละ ความ
โอ้ยเหี้ย
เนี่ยเอ้ย
จะ
มึ
ทำไม
งมันสาย speed ไง
กูเร็วเกินไป
ไอ้พวกขับรถแบบประมาท
ตรงเข้าไปอ่ะ แล้วเราจะหาตัวได้ยังไง
มึงโดนแล้วมึงโด
โดน
น
มึงโด
มึงโดน
น มึงโดนแล้ว
มึงโดนแล้วมันพามาหาเอ็มปะวะ
เออว่ะเต้นแต่ผมตายจากตรงนี้แหละ พี่เจอหัวผมแล้ว
กู ใช่กูเจอหัวมึงแล้ว
แหมมาร่วมชะตากรรมเดียวกัน